มด ณปภัช ประกาศลาวงการ เตรียมบอกลาเมืองไทย เรียกได้ว่าล่าสุดเป็นข่าวที่ทำเอาแฟนๆใจหายหนักมาก หลังจากที่นักร้องสาวชื่อดังที่ได้โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานอย่างมด ณปภัช วัฒนากมลวุฒิ นักร้องดูโอโฟร์มด โดยเราจะเห็นผลงานของสาวมดอยู่บ่อยครั้ง และห่างหายไปสักพักก่อนจะกลับมาทำรายการช่อง YouTube และล่าสุดได้ขึ้นคอนเสิร์ตคามิกาเซ่ปาร์ตี้ 2022 ทำให้แฟนคลับต่างปรบมือกันสนั่น ได้เห็นเธอคัมแบ็กวงการร้องเพลงอีกครั้ง แต่งานนี้ทำแฟนคลับทุกคนใจหายตามๆกัน เมื่อสาวมดได้ประกาศกลางเวทีคอนเสิร์ตว่า งานนี้จะเป็นผลงานในวงการบันเทิงสุดท้ายของเธอแล้ว เพราะต่อจากนี้จะเตรียมย้ายถิ่นฐานไปอยู่เมืองนอกนั่นเองค่ะ ซึ่งเธอจะย้ายไปไหนเมื่อไหร่นั้นรอติดตามต่อไป โดยสาวมดณปภัชได้แจ้งข่าวนี้บนเวทีคอนเสิร์ตว่า คอนเสิร์ตนี้คือคอนเสิร์ตคามิกาเซ่จะเป็นงานในวงการสุดท้ายของมดแล้วค่ะ ในขณะที่โฟร์ ศกลรัตน์บอกว่านางจะย้ายถิ่นฐานแล้ว นางจะไปอยู่เมืองนอก ครั้งนี้ก็เป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้เห็นมดขึ้นคอนเสิร์ตหรือว่าทำงานอื่นๆในวงการบันเทิง ทำเอาเรียกเสียงปรบมือพร้อมเสียงกรี๊ดสนั่นฮอลล์เป็นกำลังใจให้สาวมดเลยทีเดียว ทั้งนี้ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าสาวมดจะไม่ขึ้นคอนเสิร์ตแสดง โดยเธอได้ให้เหตุผลไปว่า เอาจริงๆมีผู้ใหญ่ติดต่อมาหลายรอบแต่เรายอมรับเลยมีตารางบินของเรา เราจะรู้ว่าเดือนต่อเดือน เราจะไม่ได้ทำรู้ล่วงหน้า 2-3 เดือนและอีกอย่างมดก็ทำงานในบริษัทและเชื่อว่าแต่ละบริษัทเขามีกฎของเขาที่เราต้องปฏิบัติตามพอแล้ว